ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต สดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
จะไม่สามารถถ่ายทอดสดได้ แต่ขณะนี้ค่ะคุณผู้ชมเราได้รับสัญญาณภาพแอบถ่ายไม่ระบุที่มาไปชมภาพและเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมบอกคุณเลยไง ว่าจะไม่มีการถ่ายทอดสด เชิญคุณสองคนกลับไปทำข่าวโง่ๆของคุณต่อได้
แต่ The Network มีหลักฐานสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมสารวัตรภคินนะคะ
ไม่มีหลักฐานอะไรที่ผมต้องดูอีกแล้ว เชิญ
ท่านคะ ดูหลักฐานก่อนเถอะค่ะ คงจะเสียเวลาไม่มาก
ดิฉันนิดเป็นนักร้องที่ทำให้สารวัตรภคินตกเป็นผู้ต้องหาค่ะ
พยานคนนี้ติดต่อมาที่ The Network ต้องการจะมอบตัวและให้การกับท่านค่ะ คุณใส่ร้ายสารวัตรภคินงั้นเหรอคะ
ไม่ค่ะ มีคนจ้างให้ฉันวางยา แล้วหลังจากนั้นก็มีคนเอาศพผู้หญิงไปไว้ที่ห้องพักที่สารวัตรภคินอยู่ แล้วเขาก็ ซุกยาอีหลังจากนั้นก็แจ้งตำรวจค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงออกมายอมรับสารภาพ
คือ ฉันรู้สึกผิด แต่ก็กลัวโดนฆ่าปิดปากด้วยค่ะ
คุณพร้อมจะมอบตัวใช่ไหม
พร้อมค่ะ
พยานเท็จ
ยังไม่มีการสอบพยาน ท่านรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นพยานเท็จ
ผมรู้กันแล้วกัน
แต่ผู้หญิงคนนี้อาจเป็นพยานสำคัญที่ทำให้สารวัตร
ไม่มีใครสำคัญไปกว่าผม ผมบอกคุณเลยไง คดีนี้มันจบไปแล้วจะไม่มีการรื้อสำนวนใดๆอีกเชิญ
มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอคะ
ที่คุณ ว่างนะเนี่ยเหรอ ถึงได้มีเวลาหาพยานเท็จมาให้ตำรวจเนี่ยฮะ คุณสองคนเนี่ย ดูซีรีส์เยอะไป ชีวิตจริงเรื่องจริง มันไม่ซับซ้อนอะไรแบบนี้หรอกนะ กลับไม่ได้แล้ว
หมายความว่าท่านจะไม่ยอมสืบสวน
ใช่ ผมจะไม่สอบสวนอะไรแล้วคดีนี้มันจบไปแล้วเชิญ ผมมีเวลาไปตีกอล์ฟดีกว่า ฮัลโหล
สวัสดีครับท่านประสิทธิ์ จำเสียงผมได้หรือเปล่า
แต่ทัพไทย
ผมนี่ชอบการทำงานแบบเช้าชามเย็นชามของท่านมากเลยนะครับ
หมายความว่าไง
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่ส่งภาพแอบถ่ายไปให้ The Network Channel แล้วพอเห็นหน้าท่านบนจอโทรทัศน์แล้วเนี่ย ผมก็เลยอดคิดถึงไม่ได้ ก็เลยอยากจะโทรมาหานะครับ
นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย
โอ้โห หน้าท่านตอนตกใจเนี่ย เท่เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆผมว่าควรจะระวังคำพูดสักหน่อย เพราะว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายท่าน คงจะดูรายงานสดครั้งนี้อยู่
อยากรู้ความจริง สิ่งที่เธอคิดอยู่
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่จะรวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ ซิทคอม จากช่องวัน สามสิบเอ็ด และช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือว่าเช้งนะครับ ดูฟรี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้ได้เลย